มันจับได้ตัดได้หมด แล้วก็ตอนนี้เราเรียกว่าแรมหรือตัวค้ำยัน เพื่อจะไว้ วัตถุประสงค์ก็คือไว้ค้ำต่างๆ ก็เท่าที่ลองมาแรงได้เยอะไหมก็เยอะยกรถทัวร์ได้หนึ่งคัน ดูตัวแค่นี้ยกรถทัวร์ได้คันนึงยกหน้ารถทัวร์ได้อะ แล้วก็จะมีชุดต่อของแรมก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ต่อนู่นนี่นั่น มีสาย แล้วก็โซ่ โซ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า มันใช้ยาก ถ้าไม่ชำนาญจริงๆมันใช้ไม่ได้ แล้วมันหนัก เกินความจำเป็น สายก็จะมีหัว สองข้าง อันนี้ใส่ถุงยางหัวไว้เรียบร้อย ก็หัวก็จะมีสองแบบ จะเป็นตัวผู้ตัวเมีย มันก็จะไปต่อกับเครื่อง เครื่องยนต์ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็อื่นๆก็อุปกรณ์มีแค่นี้ เครื่องยนต์ก็จะมี วาล์วเปิดปิดประตูไม่ต้องบอกก็ได้ เอ่อวาล์วเนี่ยเราจะใช้ฝั่งไหนให้ผลักออกข้าง ใช้ตัวซ้ายก็ผลักซ้ายไปข้างผลักใช้ตัวขวาก็ผลักขวาไปข้าง มันต่อ สามารถใช้เครื่องตัวนี้ใช้สองสายพร้อมกันได้ครั้งทีเดียวเลย สองข้างไม่ต้องต่อดอก แล้วก็เครื่องยนต์ หลักๆก็จะไม่มีอะไรตอนใช้ก็เร่งเครื่องไว้เต็มที่ จะมีสวิตช์สตาร์ท มีวาล์วนี่ก็เป็นของหลักการก็คือหมุน ก็คืออ้าออก ก็คือปิดก็คือปิดตรงนี้
เออนั่งแบบว่าไม่เคยเปิดวัน
วางให้ครับ
เปิดธรรมดา
ไว้แล้ว เปิดไว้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 
เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
นะครับมันก็จะมีแค่นี้เปิดกับปิด
อะไร
เวลาเครื่องถ่างไม่ไม่เวลาถ่างเนี่ยเราไม่ เวลาเราถ่างเข้าไปแล้ว เราไม่ค่อยอ้า อ้าแล้วหยุดอ้าแล้วหยุดอย่างเงี้ยไม่ทำ อย่างเงี้ยไม่ทำ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะรับแรงได้เต็มที่ต่อเมื่อเราบิดมันตลอด คือปล่อยให้มัน ปื๊ดไม่ใช่พอมันปึ๊บแล้วเราไม่เอาเราก็ปล่อยมันปื๊ดให้มันถึงแรงรับแรงมันไฮดรอลิกมันค่อยดันออกไปเรื่อยๆมันจะต้องได้แรงเต็มที่คือต้องคืออย่าหยุดไปของมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงสุดที่สุดแล้วก็ถึงจะปล่อย
เออ ลูกเออ ดีไม่ว่าดี
นะครับ โดยปกติถ้าถ้ามันไม่เป็นรอยอย่างเงี้ย ให้เราเจาะกระจกก่อน ถ้ากระจกแตกแล้วอย่างมีถุงมือมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่อ้าอย่างเนี้ยให้เอาคีมบีบ พอบีบตรงนี้มันจะอ้าออกถูกไหมหลักการปกติถ้าเราบีบตรงนี้มันจะอ้าออก
ประมาณตรงนี้แค่ก็ต้องมาตัดตรงนี้แหละ
เวลาใส่ไม่ต้องใส่ไปลึกๆ เอาแค่ปากมันจับ
อ๋อ
เอาเข้าไปนู่น
เดินมา
เอาแค่ปากมันจับแล้วก็บีบเข้าไป
มาแล้วอยู่เดี๋ยวไม่อยู่ตรงนี้มา ไหน
พอ
นี่ตรงนี้นะ
โดยปกติเวลาเราบีบใกล้ๆตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะอ้าออก
เดินนะเดินไป
เพื่อให้เห็นแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่อ้าให้เอาชะแลงงัดก่อน
ไปเดี๋ยว ไม่ถึงนะไม่เดี๋ยวเราอยากเดินมานะ
อย่าเอาปากกระแทกเข้าไป สิ่งที่ปากมันกระแทกได้มีสองอย่าง
แล้วตังนู่นเลย
กระจกกับไฟหน้ารถ เท่านั้น เพราะถ้าที่เป็นเหล็กเนี่ยไม่แนะนำให้กระแทกเพราะปากมันจะเกิดการร้าวภายใน
ดู
เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบสำหรับการรับแรงกระแทก
อย่างเนื้อ
แต่มันสำหรับการรับแรงที่ค่อยๆออกแรง
เอ้า
เท่านั้นเวลาห่างประตู
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ให้ใส่เข้าไปตรงนี้ช่วงช่วงพอมันอ้านิดนึงใช่ไหมค่อยๆอ้า
สำเร็จสำเร็จแล้วเหรอสำเร็จแล้ว นี่คุณจับ
แล้วก็บิด อย่างเงี้ยค่อยๆเนี่ยแค่เนี้ยออกทีละปึ้งทีละปึ้งให้ออก
มา
นะครับก็คือค่อยๆเล่นออกทีละทีละช่วงทีละช่วง
ไหนของแก้วไหม
ลองไหมครับใครอยากลองลองก่อนเลย
เราไม่ได้อ่ะ
เปิดประทุนเลยแจ็ค
เอาเลยแจ็ค
จะแรงง้างก่อนไหม
ไม่ถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวเอาแฉลงมางัดระวังระวังมันร่วงเลยระวังร่วงเลย
ไอ้บอล แฉลงหลังรถมาเลย เอามา
ไปไปไปแฉลงมาเลยแฉลงมา
เออ เล่นมา
เล่นดูเลย
แฉลงมาพี่แจ็ค
เครื่องมันไม่ค่อยมีแรงแล้ว
ไอ้ไอ้นี่มันตัดไม่
มีไหม
มองมาแล้วครับ
แต่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มีแรงใช่ไหม
โอ้ ถึงว่า หัวเตี้ยแรงนะพี่เล็ก
เดี๋ยว
ไปโลก
ลุงนี่ใหญ่กว่าพี่
เอ่อสิ่งที่ควรคำนึงเวลาตัดรถถ้าจะตัดหลังคา วัดขึ้นมา ข้างละคืบข้างบนคืบข้างคืบตัดตรงนี้อย่าตัดติดขอบล่างอย่าตัดติดขอบบน
ผมก็ไปต่อรถไม่ได้เวลาในกรณีส้มใช่ไหม
เวลาไปซ่อม
มันมันมีกี่จุดอะที่ว่ามันเกี่ยวไอเกี่ยวข้องกับประกันไม่ได้เนี่ยช่วงหน้าช่วงนี้
ช่วงหน้าโดยปกติ
ช่วงร้อยต่อช่วงนี้
ส่วนใหญ่ถ้ารถชนมันจะอยู่อยู่แล้ว
ปกติใช่ไหม
ถึงมันจะมีปัญหาแต่คือไม่แนะนำให้ คือบ้านเราเนี่ยมันมันเข้าไม่กามันให้วิธีว่าเอาคนออกจากรถ
เอาเรา เราถ้าเนี่ย
เอารถออกจากคนเออ
เอาเอาเดี๋ยวไปนี่ดีกว่าในกรณีที่ว่ารถมันยุบเข้าไปเลยใช่ไหมซึ่งเราวัดขึ้นมาคืนเลยตรงนี้เราตัดไม่ได้จำเป็นต้องตัดส่วนนี้อะ
ครับ ไม่ วัด ถ้าถ้าจำเป็นต้องตัดส่วนนี้ก็จำเป็นต้องตัด
จำเป็นต้องตัดใช่ไหม
แต่ว่าอันดับแรกให้ตัดตรงกลางก่อน
ให้ดูเจตนานะ
ใช่ ถ้าถ้ามันไม่ได้จริงจำเป็นต้องตัดข้างหลังก็จำเป็นต้องตัด
เพราะว่าผมเคยเข้าไปอ่านในในในข้อมูลของกฎหมายนะเพราะว่าถ้าคนเจ็บสามารถพูดได้ต้องถามเขาก่อนว่าเขาว่าตำรวจเขาเขาหรือไม่อะไรแบบเนี้ย
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ผมแม่มันจะมีผลทางคดีกัน
ถูกต้องครับไม่ดูไม่ใช่ดูเขาเรียกว่าดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นไรเจ็บสาหัสไหมรอได้ไหม
ตัดตรงนี้ก็ได้
ถ้า
แต่
ไม่ได้ก็คือรอคำสั่งร้อยเวร บอกเลยว่าสภาพมันจะเป็นออกคนออก นะครับเวลาตัดก็อย่างที่บอกให้ตัดตรงกลาง ตัดเสร็จก่อนที่จะเอาคนออกเอาผ้าคลุมเอาไว้ถ้ายังมีคนอยู่ข้างในเอาผ้าคลุมเข้าไว้ก่อนผ้าปิดเข้าไว้ก่อน
ช่วงที่เราตัดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเศษแก้วเศษกระจกมันจะกระเด็นไปห้าเขาได้แล้วมันจะเกิดเข้าตาเขาไล่
วัสดุเออใช่วัสดุ
ก็คือเอาผ้าคลุมเอาไว้ไม่อย่างนั้นก็คือปิดอะช่วยกันถือผ้าบังไว้ก็ได้ บังเอาไว้คือตัดพอมันจะมีเศษแก้วเศษอะไรที่มันหลงมาทีหลัง ถ้าเป็นข้อเมกาทนนิดนึงคนเอาไม่ออกมันจะเปิดมันจะไม่เปิดประตูนะมันจะเปิดหลังคาแต่บ้านเราที่ใช้เปิดประตูเพราะว่าตัดหลังคาไม่ได้ แต่ถ้าอเมริกามันบอกแล้วการทำงานนี้คือเอาออกคนออกทางคน ทำได้ก็คือ เปิดหลังคา เปิดหลังคาก็คือจะเปิดสี่เส้าหกเส้าทั้งหมด อ่ะเปิดหลังคา
อะไรเขาตีแตกหน้าเลย
อ่าไปกับไปไปจิบตัดเวลาไฟไฟเข้าไปลึกนะไฟไปสุดเลยให้ค่ามันจนพอสิ่งนี้มันจะข่มชุบอยู่ข้างใน
ระวังดีนะระวังดี ระวังเข้าตา
โอเค แล้วก็ตัดเท่านี้ เท่านี้ก็เหมือนกัน
ตรงกลาง ปึ๊บลงปึ๊บล่าง
ชีวิตนี่กระทั่งผม แห้ง
ระวังนะล่าง
เอาตัดลัง ต้องระวังมือเรากันนะนะ
พอแล้ว พอมันกรึบมันก็คานแล้ว ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดแล้วก็คือถ้าแบบนี้ถ้ามันค้าให้บีบ
บีบ
เออบ้านมันชอบ ต้อง ทำไมต้องบีบก่อน
เอานี้ด้วย